นี่นะทุกคนดีไซน์คิดถึงพี่เกลลี่นะคะทุกคนเพราะว่าไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะ
ดีไซน์คิดถึงพี่ไหม
คิดถึงสิ ดีไซน์ทีวี
ทำอะไรอยู่คะ
คุยกับพี่เกล
เออคุยกับพี่เกลลี่ นี่นะคะ เพราะว่าพี่เกลลี่ไปบ้านย่าใช่ไหมคะ ที่ฝางนะ ไม่ได้เจอกันพี่เกลลี่ ไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
เกลลี่อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เกลลี่ผิงไฟอยู่นะคะแม่กุ้งเกลลี่ผิงไฟ
อ๋อ ผิงไฟอยู่ เพราะว่าหนาวมากเลยใช่ไหมพี่เกล
หนาวไหมคะพี่เกล
หนาว
หนาวมาก
หนาวโอ้โห
ผิงไฟเหรอ
ดีไซน์กินข้าวหรือยัง
ยังกินเฟรนช์ฟรายเมื่อกี้
ดีไซน์กินเฟรนช์ฟราย
วันนี้วันนี้เกลลี่กินอะไรบอกน้องดิ
กินไก่ทอด
กับแอบอะไรนะแอบไก่แอบปลา
แอบป้าเฮ้ยเกลลี่กินด้วยเหรอ ดีไซน์ก็เคยกิน
ชิมพี่เกลลี่ลองชิมนะคะ
อ๋อ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมพี่เกล
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
กำลังจะทำนี้
เป็นผักกาดน่าอร่อยนี่นะคะผิงไฟอยู่
นี่โอ้โหผิงไฟ กี่องศาเนี่ย
กี่องศาไม่รู้อะ
แต่หนาวใช่ไหม
หนาว
บ้านเราร้อนอะเนาะต้องเปิดพัดลมมาวันเนี้ย นี่นะทุกคนดีไซน์คิดถึงพี่เกลลี่นะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะ
ดีไซน์คิดถึงพี่ไหม
คิดถึงสิ
<laughs> คิดถึงสิ
วันเสาร์มาหาพี่สิ
ไปไหม
ไป
<laughs> ไม่ต้องถามรู้คำตอบอยู่แล้วใช่ไหม พี่กลับวันไหน
พี่เกียวกลับวันศุกร์นะคะกลับพรุ่งนี้แล้ว
อ๋อ พี่กลับพรุ่งนี้ธันวาธันวาธันวา
มันมากำลังหาไดโนเสาร์ดู
เดี๋ยวเอาไฟให้ดูนะนี่
สาว
อยากจะบอกว่าน้องธันวาร้องหาพ่อป๋องด้วยนะคะ
<laughs> ธันวาคิดถึงพ่อลูก
พ่อป๋องอยู่ไหน
<laughs> ป๋องอยู่ไหน ธันวาว่าธันวาจะนอนใช่ไหมธันวานอนไม่หลับแล้วธันวาถามหาพ่อป๋องแม่เกดบอก
ใช่
<laughs> พรุ่งนี้พี่ก็จะกลับแล้วดีใจไหม
พรุ่งนี้หนูสอบ
พรุ่งนี้พี่ไปตีห้า
โหออกตีห้าเลยเหรอพี่
ออกตีห้าเลยเหรอ
ออกตีห้าเลยเหมือนตอนเหมือนตอนมานี่ใช่ไหมมานี่แล้วก็ออกบ้านตีห้านะทุกคน
โอ้โหออกมาเช้ามาก
เช้ามากจนไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
กลับ
<laughs> นั่นสิ พรุ่งนี้ดีไซน์สอบ ดีไซน์สอบสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพอดีอะวันเสาร์ค่อยเจอกันเนาะ
ใช่เดี๋ยววันเสาร์เจอกัน
ดีใจ ดีใจไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขิน
อยากไปเล่นเซิร์ฟ
<laughs> อยากไปเล่นเซิร์ฟ นัดกันสิ เดี๋ยวค่อยนัดกัน
แล้วก็อยากไปเล่นโกคาร์ทด้วย
นัดกัน
ใช่ เราจะไปเล่นเซิร์ฟกับเล่นโกคาร์ทกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวนัดกันอีกทีนึงเนาะ อ่ะงั้นหนูคุยกับพี่เกลลี่นะ นี่นะคะ ทุกคนนี่นะ วันนี้ดีไซน์เขาก็โทรหาพี่เกลลี่นะคะ ทุกคนเพราะว่าทนต่อความคิดถึงไม่ไหวนะ ที่จริงโทรหากันหลายครั้งแล้วแหละแต่แม่ไม่ได้ถ่ายเนาะ เมื่อวานก็โทร
หึเมื่อวานไม่ได้โทร
อ๋อเมื่อวานคุยกันในแชท แต่ว่าพี่ไม่ว่างใช่ไหม
พี่จะนอนแล้วแม่ใหม่กัดทิชชู่
พี่จะนอนแล้ว <laughs> สายไหมอย่าดื้อ ไปงั้นแค่นี้นะ หนูคุยกับพี่ไปนะคะ โอเค bye bye ค่ะ
เราไม่ต้องแจ้งแจ้งเขาจะได้เห็นหน้าชัดๆกัน
บ๊ายบาย